Well, a very good evening to you on what is pretty close to an ideal evening for football. There is uh, barely a cloud evident. The world and
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอนำท่าน
great lengths to be here
ผู้ชมเข้าสู่การ จำลองการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล
a match of great consequence.
สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า คู่ระหว่าง เชลซีเปิดบ้านรับการมาเยือนของด้านเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปการรบกวนเพื่อนทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับผม
Excuses for not
สำหรับการแข่งขันจริงของคู่นี้ครับก็จะเตะกันในวันจันทร์ที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาตีสองตามเวลาประเทศไทยครับหรือว่าคืนวันอาทิตย์นั่นเองครับ
Unmistakably.
โดยสถิติการเจอกันของทั้งสองทีมครับ ห้า นัดหลังสุดเนี่ยเป็นทางด้านคู่เบรนท์ฟอร์ดครับสถิติดูดีกว่าครับชนะไปสามครับไม่แพ้กับเชลซีเลยครับโดยเสมอไปสองหนครับ นัดล่าสุดก็เพิ่งเสมอกับทางด้านเชลซีมาสองประตูต่อสองครับ ก็มาดูกันว่านัดนี้ผลจะออกมาเป็นเช่นไรครับรบกวนเพื่อนๆคอมเมนต์ทายผลการแข่งขันกันเข้ามาได้ครับคอมเมนต์ร่วมสนุกเข้ามาพูดคุยกันครับ เอาละครับผู้ตัดสินเป่าเขี่ยลูกเริ่มเล่นครับจะเป็นทางด้านเชลซีชุดสีน้ำเงิน
So we're up and running. Palmer.
เจ้าบ้านครับจะบุกจากซ้ายไปขวาก่อนนะครับ
Pedro Neto.
เปโดเรโต้ครับฝากมานิโคลัสแจ็กสันย้อนคืนมาจอร์แดนซันโชจะแหวกตรงนี้โดนตัดได้
Sancho. Good run, ultimately thwarted by an astute piece of defending.
เอบู โมครับ ดึงแล้วยังไม่จ่ายวนคืนกลับมา
Crowd appreciates good football all round there.
วันเดนเบิร์กครับวนคืนกลับมาที่คูริง
Fabio Carvalho.
นอกาด
It's played forward.
ยกไปข้างหน้าครับดิอาโก้ตรงนี้
Thiago goes into a dangerous position.
ยังได้อยู่ครับราเวีย มอยเซสไกเซโดครับวันนี้ต้องลงมาเล่นเป็นแบ็คขวาจำเป็นแหละครับ
Caicedo. Colwill.
โควิลให้มาเอนโซเฟอร์นันเดส
Fernandez tries to get it forward quickly.
สาดขึ้น หน้ามาครับนิโคลัสแจ็กสันแล้วไหลต่อมาจอร์แดนโชชิงเร็วทันทีไม่ถึงเปโดเนโต้นะครับ
Pinnock gets good distance on it.
ตรงนี้โคพาเมอร์ตัดแต่จ่ายไม่แม่นครับ
Fabio Carvalho.
เป็นบอลสวนของคาวาโยออกขวามา
Bueno.
เอมบูโมเอมบูโม ให้มาตรงกลางครับคาวาโย
Fabio Carvalho.
<laughs> แต่ มีโค
They've got it back as soon as they gave it away.
พาเมอร์มาประคอง ยังย้อนคืนมาได้ครับเอมโบโม ฝากมาตรงกลาง
Brentford have made it clear what they're trying to do.
แล้ว ขอ บอลแล้วครับคาวาโยปั่นตรงนี้ โอกาสทองครับของคาวาโยครับ เกือบหายเหมือนกันครับจังหวะนี้ครับปั่นบริเวณ
Almost looked Oh, that's a great effort.
หน้ากรอบเขต โทษครับ
There was very little backward to indicate what was coming.
เปิดเกมมาเป็นทีมเยือนครับได้ลุ้นก่อนครับนี่ครับนึกว่าหายแล้วครับ ผู้เล่นจากลิเวอร์พูลครับคาวาโยครับ โรเบิร์ตซันเชสครับไหลออกขวามา เชื่อมมาที่บาเดชิว
Caicedo.
มอยเซสไกเซโด ไกเซโดค่อยๆพาบอลขึ้นมาครับ ฝากเข้าในมาโคพาเมอร์ เล่นกับทางด้านเอนโซเฟอร์นันเดส
Fernandez.
มาร์คูคูเร ยา
Anything good to pick out of these early exchanges?
ย้อนขึ้น กลับมาตรงกลางครับโคพาเมอร์แล้วจับบอลยาวแต่ยัง
Well, neither side has really grabbed the initiative.
ได้อยู่
I would say both
พาเมอร์พาลัดเลาะ
must have come in with a view of not making any early mistakes.
เข้ามาออกซ้ายมา เอนโซเฟอร์นันเดสครับวน
So we're seeing some conservatism here.
คืนกลับมาโคพาเมอร์ เปโดเนโต เปโดเนโตวนกลับมาตั้งกันใหม่ครับโคพาเมอร์ ตรงนี้โดนตัดแล้วครับนอ
The better of his opposite number.
กาดตัดได้แล้วจะสวนตรงนี้ ไม่แม่นอีกครับโค
Palmer is alert to the possibilities, but in the end it's fruitless.
วิล มอยเซสไกเซโดครับฝากมาตรงกลาง โคพาเมอร์ออกขวามาไกเซโด
Caicedo
จ่ายมาตรงนี้เปโดเนโตเก็บแล้วจะเปิดเข้าในยังไม่ผ่านบล็อกแล้วจะเป็นบอลสวนของเบรนท์ฟอร์ดนะครับนอกาดนอกาดตรงนี้ไปช้าแล้วโดนเปโดเนโตตัดฝาเข้าในตรงนี้ไม่แม่นอีกเลยครับ
feeds it from behind.
โอ้โหเฟเคนหวดออกข้างมาแล้วยังเก็บบอลได้ ปินอก ฝากมาตรงกลางครับคูริง
Vandenberg.
วันเดนเบิร์ก
Vandenberg goes looking.
ให้มาครับเอบูโม ข้างหน้าวิ่งทำทางนะครับเอบูโมไม่จ่ายตรงนี้ <laughs> โดนตัดบอลแล้วจอร์ดันซันโชจะสวนแล้วจังหวะนี้
Sancho.
โคบาเมอร์ ให้มา ตรงกลางครับเปโดเนโต
Pedro Neto.
แล้วคาวาโยตัดได้จะไปเองไม่ดีแล้วครับ นิโคลัสแจ็กสันพลิกแล้วซัดเอง <laughs> เฟเคนได้ออกแรงเซฟเหมือนกัน คูริงครับย้อนคืนกลับมา ปินอก คูลิงยกไปข้างหน้าตรงนี้แล้วดูดบอลลงได้เอบูโบไหลต่อมาเดียโก้เดียโก้ดึงดึงแล้วมีโควิลมาขวางแล้วเสร็จอีกแล้วครับ
Forward it goes. Brushed off the ball there. Hoists it forward. Sancho.
จอร์แดนซันโชครับวนคืนกลับมามาร์คคูคูเรยา ให้มาครับที่จอร์แดนซันโชอีกครั้งครับ ไวเซตไกเซโด
Caicedo.
ฝากมาตรงกลาง
Palmer.
โคพาเมอร์ให้มาครับเปโดเนโตแล้วปั่นเองตรงนี้โอ้ไม่ผ่านเซฟของเฟสเคนครับสวยจริงๆครับจังหวะเซฟลูกนี้ครับ
Well, as Tesco
เดี๋ยวต้องดู วิถีบอลครับเข้า
keeper just received an A-plus grade.
กรอบหรือไม่ครับ โคพาเมอร์ฝากมาแล้วเปโดเนโตปั่นตรงนี้ <laughs> ถ้าไม่เซฟนี่หายแน่นอนครับ แต่ยังได้รุ้นจากลูกเตะมุมนะครับเชลซี เอนโซเฟอร์นันเดสครับ เล่นสั้นมามาร์คคูคูเรยา
Been taken short.
คูคูเรยา
Can he deliver?
ดึงแล้วยกเข้าในนิโคลัสแจ็กสันย้อนคืนมาเปโดเนโตแล้ว เดีย โกตัดได้วิซ่า
They got hit by an unexpected source.
วิซ่าจะไปเองโดนลุมสองก็เสร็จทางด้าน
Just
นิโคลัสแจ็กสันครับมาที่เปโดเนโต
but instead he looks as if he relishes the chance to uh, to dig in for his team.
คา วาโยก็ลงมาช่วยเกมรับถึงแดนหลังเลยครับโอ้โหขยันจริงๆครับ ปินอกให้มาตรงกลางเล่นกันทางด้านคูริง
Collins plays it forward.
สาดขึ้นหน้ามาตรงนี้ไม่ถึงเอบูโมครับมาคูคูริยาวนคืนกันมาเล่นกันด้านคูวิล
Badiashile.
บอลอยู่ที่บาดิชิลครับออกขวา มา
Goals as yet.
มอยเซสไกเซโด แล้วจะไหลต่อตรงนี้ไม่ดีนะครับปินอกตัดได้ บอลหวดขึ้นหน้ามา เดียโก้มงชงตรงนี้ก็ไม่มีใครอีกครับบอลมาเข้าทางมาร์คูเรีย คูคูเรยา ยกไปด้านหน้าครับนิโคลัสแจ็กสันมงชงมา <laughs> แล้วยังตัดบอลได้อยู่ บอลมาเข้าทางเดียโก้ เดียโก้ออกซ้ายมาก่อนครับ พอตเตอร์ครับปรีวิสพอตเตอร์จะหนีไม่ผ่านลาเวียฝากเข้าในมานิโคลัสแจ็กสัน
Pedro Neto.
เชื่อมาเปโดเนโตเปโดเนโตจะแหวกตรง นี้ไม่ทันแล้วครับผู้
And it's half time.
ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกตรงนี้เลยครับเป็นทางด้านเชลซีครับยังเสมอเบรนท์ฟอร์ดอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับ
So another team has broken through.
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง BTiK มาโดยตลอดนะครับวันนี้ผมมีข่าวดีมาบอกช่องของเราเปิดรับสมัครสมาชิกแล้วนะครับโดยสมัครสมาชิกวันนี้จะได้รับสติกเกอร์รายเชียร์บอลสุด exclusive มากกว่า สามสิบสอง รูปแบบจากทางช่องของเราและที่สำคัญการสมัครสมาชิกยังเป็นการสนับสนุนช่องให้ทำคอนเทนต์ดีๆออกมาให้ทุกคนได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องอีกด้วยถ้าพร้อมแล้วกดปุ่มสมัครสมาชิกกันได้เลยนะครับ เอาละครับผู้ตัดสินเป่าเคลียร์ลูกเริ่มเล่นครึ่งหลังครับจะเป็นทางด้าน ทีมเยือนครับเบรนท์ฟอร์ดชุดสีแดงขาวจะบุกจากซ้ายไปขวาบ้างนะครับ
Plenty positives to take from the first half,
เดวิดพอตเตอร์ ย้อนคืนกลับ มาปินอก
despite this scoreline.
เล่นกันทางด้านคูริงครับ
Would make a world of difference.
คูริงสาดยาวขึ้นหน้ามาเอบูโม แล้ว <laughs> โดนทางด้านเอนโซเฟเนสตัดได้แล้ว จอร์แดนซันโช
Peter's body shape was a giveaway before he made the pass.
ซัน โชให้มานิโคลัสแจ็กสัน
It's obvious.
ฝากมาที่เปโดเนโตซัดไกลตรงนี้โอ้โหนี่โปรยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้ยิงสวยจริงๆครับเปโดเนโตครับ
Players are just capable of grabbing the ball by the scruff of the neck.
โอ้โห ลูกมหัศจรรย์เลยครับ
And his immense talent may just have done exactly that and injected the belief into
ลูกนี้ครับ อีกครับบอลจากทางด้านกาบซ้ายครับ ไหลเข้าในมานิโคลัสแจ็กสันไหลต่อทันทีเปโดเนโตซัดเลยครับโอ้โหบอลเช็ดสามเหลี่ยมเข้าไปเลยครับ
Ball to
โอ้โหยิงสวยจริงๆครับนิโคลัสแจ็กสันป้ายให้เปโดเนโตครับพักพักแล้วซัดเองตรงนี้โอ้โหเช็ดคานเข้าไปเลยครับ โอ้โหก่อนหน้านี้เบรนท์ฟอร์ดไม่ได้เป็นรองเลยครับอาจจะดูดี กว่านิดๆด้วยครับแต่ว่า
Well, whatever the manager said in that dressing room at half-time, it's worth a tweet.
เนี่ย ครับเจอความ เฉียบขาดของเปโดเนโต้ครับโอ้ ทีเด็ดเลยครับจังหวะนี้
Norgaard with the crossfield ball.
ครับ เอมูโมให้มาข้างใน ฝากมาทางด้านลาฟาเอล
Fabio Carvalho.
ขอไปครับเป็นทางด้านคาวาโยครับ ไม่ผ่านลาเวีย เอนโซตัดได้ออกซ้ายมาจอร์แดนซันโช
Fernandez. Jackson.
นิโคลัสแจ็กสันมีเปโดเจวิ่งทำทางยังไม่จ่าย แจ็กสันลากไปเองโอ้แล้วช้าไหมแล้วยังได้อยู่แล้วปั่นเองตรงนี้สองประตูต่อศูนย์เลยครับ โอ้โหนี่ครับมั่นใจในฝีเท้าตัวเองครับทางด้านนิโคลัสแจ็กสันครับลากไปโซโล่เดี่ยวเลยครับ โอ้หลังจากที่ได้ประตูแรกไม่นานครับขึ้นนำเป็นสองประตูต่อศูนย์ครับจากนิโคลัสแจ็กสัน นี่ครับจอร์แดนซันโชให้มานิโคลัสแจ็กสันครับค่อยๆเลี้ยงมาเองคนเดียวไม่มีใครเข้าครับดึงจังหวะหลอกได้สวยแล้วซัดด้วยขวาตรงนี้คมกริบนะครับ นี่ครับได้เป็นหนึ่งแอสซิสต์อีกแล้วครับจอร์แดนซันโชครับฝากต่อมานิโคลัสแจ็กสันแล้วโซโล่เดี่ยวมาครับไม่มีใครเข้าแบบนี้ก็ดึงแล้วซัดเองเลยครับ สองศูนย์ ครับเชลซีขึ้นนำ
Chelsea have a couple of goals without reply.
ต้องพยายามไล่คืนบ้างแล้วแหละครับเบรนท์ฟอร์ด
It's two nil. Well, unsurprisingly, Peter, the opposition look completely stunned.
ก่อนหน้านี้ นี่ไม่แพ้เชลซีเลย ครับห้านัดหลังที่ผ่านมา
I'm not sure they can gather themselves.
มาดูว่านัดนี้จะไล่ตีเสมอได้ไหมครับเอมบูโมจะฝากตรงนี้ไม่
Fernandez does well there, alert.
ถึง คูคูเรยาตัดแล้วไหลขึ้นหน้ามา
Could move up a gear here.
จอร์แดนซันโชฝากมากับทางด้านนิโคลัสแจ็กสันพลิกเข้าใน ย้อนคืนกลับมาตรงนี้ไม่แม่นแต่ยังได้อยู่ครับพาเมอร์
Great strength to strong for his opponent.
ออกซ้ายมามาร์คคูคูเรยา คูคูเรยาโอ้โหแล้วว่างนะครับกราบซ้ายมาได้เรื่อยๆตรง
Down the left, what do they make of it?
นี้คูคูเรยามองเข้าในแล้วบรรจงเปิด
Cucurella
มานิโคลัสแจ็กสันไม่ถึงนะครับ
into the middle.
บอลมาเข้าทางเลวิสพอตเตอร์
Norgard.
นอกาดไปเล่นยากตรงนี้ ต้องหวดเคลียร์ทิ้งออกมาก่อนเป็นลูกทุ่มของทางด้านเชลซี
Away from immediate danger.
ก็เน้นย้ำท่านผู้ชมอีกครั้งครับเป็นการจำลองการแข่งขันฟุตบอลนะครับผมการแข่งขันจริงเนี่ยก็จะเตะกันในวันจันทร์ที่ สิบหกธันวาคม
Palmer.
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
Delicate ball.
เวลาตีสองตามเวลาประเทศไทยครับหรือว่าคืนวันอาทิตย์นะครับ
Pedro Neto. So who's he picking out?
ก็แฟนๆของทั้งสองทีมก็สามารถเข้าไปรับชมแล้วก็เชียร์กันได้นะ ครับผม
Beautifully done.
เชลซีตอนนี้ก็ฟอร์มร้อนแรงมากครับ หลังรองจ่าฝูงครับ
Goes for goal!
ตามหลังลิเวอร์พูลเพียง
A real chance and a real let-off.
ห้าแต้มเท่านั้นครับแต่แข่งมากกว่า หนึ่งนัดครับ
Well, his reaction to that was razor sharp.
ก็นัดนี้ครับต้องพยายามไล่จี้ลิเวอร์พูลให้ได้มากที่สุดแล้วครับเพื่อกดดันจ่าฝูงครับ
The anticipation quite workable with.
กลับมาดูกันต่อในเกมจังหวะนี้โคพาเมอร์ก็จะพยายาม ยิงตามน้ำครับแต่บอลไม่ตรงกรอบ เป็นลูกตั้งเตะของเบรนท์ฟอร์ด เฟเคนครับเล่นสั้นๆมา ฝากมาที่ วันเดเบิร์กครับ
Vandenberg drives it forward.
ให้มาเอบูโบตรงกลางว่างนะครับคู่แต่ให้ตัวไกลยังได้ครับนอกาดฝากมันเดียโก้เล่นกับคาวาโยคาวาโย ดึงแล้วโอ้โหมีพาวเมอร์ไล่หวดอยู่ ยังคืนมาได้ที่นอกาดครับออกซ้ายมาโอ้แล้วเลวิสพอตเตอร์จะหลอกตรงนี้ไม่
Hoists it forward.
ผ่านลาเวีย
Managed to get it away.
มอยสเกไกเซโดครับวนคืนกันมาราเวีย บอลอยู่ที่บาดิชิล
Palmer.
โคพาเมอร์วนขึ้นกันมาเอนโซเฟอร์นันด์ ยกมาให้นิโคลัสแจ็กสันตรงนี้เล่นไม่ได้ปินอกเก็บเก็บแล้วให้มาตรงกลาง
Fernandez goes looking. Norgard.
นอกาดครับออกซ้ายมาเลยเลวิสพอตเตอร์ เล วิสพอต
It is quite a run he's making here.
เตอร์กระชากแล้วจะให้เข้าในตรง นี้เอนโซดักได้แจ็กสันออกขวามาเปโดเนโตให้มา
Very well to intervene.
ทันทีครับจอร์แดนซันโชเล่นชิ่งมา
Dashing forward at pace.
เปโดเนโต ดึงดึงแล้วไหลออกขวามาไกเซโด ความเร็วไม่มีเลยครับ
No messing about, just bludgeoned away.
แต่ก็ยังได้เป็นลูกทุ่มครับทางด้านเชลซี
Chelsea can make their change now with uh, a break in play.
แล้วเปโดเนโต้ครับ
Pedro Neto being pulled off here, having made a sizable contribution.
ทำได้หนึ่งประตูครับวันนี้ ถอดออกไปพักแล้วครับทางด้านเอนโซมาเรสกาครับ ส่งมาดูเก้ลง
I think he's put in a good shift, and, and their fans appreciate that.
มา เล่นบ้างครับ
I think he could feel pretty happy with the contribution he's made.
ได้ สัมผัสบอลแล้วครับมาดูเก้ไหลออก ขวามามอยเซสไกเซโดแล้วยกเข้าในแจ็คสันดิควิดจอจอโอ้โห
Pushes it in.
สามประตูต่อศูนย์ครับไปกันใหญ่แล้วครับทางด้านเชลซีโอ้โห
Surely
จากที่ไม่มีอะไรครับครึ่งหลังมาไหลไปเป็นสามประตูต่อศูนย์แล้วครับ
Absolute
โอ้ทำคนเดียวสองประตูได้รุ้นแฮตทริกครับนิโคลัสแจ็คสัน
Well, his contact closed.
โอ้ต้องชมมอยเซสไกเซโดครับยกมาจังหวะนี้แม่นเหลือเกินครับ โอ้ขึ้นคนเดียวไม่มีใครประกบครับนิโคลัสแจ็คสัน ยกมือขอบอลแล้วแล้วเปิดมาแม่นจริงๆครับโฉบมงเสาแรกเรียบร้อยครับสามประตูต่อศูนย์ ในสะใจเลยครับทางด้านเชลซี
There could be another change here.
แล้วก็ถอดจอร์แดนซันโชครับออกไปพักครับส่งจูเอาเฟริกครับลงมาเล่นบ้างครับทางด้าน กุนซือของเชลซี บอล น่าจะ
Three without reply. This is becoming a strong.
เก็บสามแต้มได้ชัวร์ๆครับวันนี้เชลซีหนีไปเป็นสามประตูต่อศูนย์แล้วครับ
Pinnock. Forward it goes.
นอกาดครับออกซ้ายมา เลวิสพอตเตอร์ จะลากเข้าในตรงนี้มีลาเวียประคอง <laughs> เล่นยากลาเวียตัดได้ดี
It's wrestled off the ball.
มาดูเก้ไหลมาช่องนี้นิโคลัสแจ็กสันหลุดมาแล้วครับ
That's a decent ball.
นิโคลัสแจ็กสันจะไปคูริงตัดได้แต่
Looking to break here. For a rakish challenge.
ผู้ตัดสินให้ได้ฟาวย้อนหลังแล้วครับ เอนโซเฟอร์นันเดสครับ ยกมาให้คูคูเรยา
Side that time.
แล้วโอ้ผู้ตัดสินยกธงดำหน้านะครับ โอ้จังหวะวิ่งไปเล่นครับคูคูเรยาครับ ไม่ได้เช็ครายตัวเองครับ
Couple of changes then in quick Yeah, their position is a, a dominant one now,
เฟคเคนครับจะเปิดลูกฟรีคิกขึ้นมา
so some added experience.
หวดยาวไปข้างหน้าเลยครับบาเดชิวก็ยังมงเคลียร์ได้ดีแล้วบอลมาเข้าทางผู้เล่นของเบรนท์ฟอร์ดครับเอมบูโบหนีเข้าในได้ฝากมาตรงกลางแล้วยัดมาครับวิซ่าพลิกพลิกแล้วซัดไกลตรงนี้ <laughs> ยังโค้งไม่พออีกครับโอ้โหไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับพยายามยิงไกลแต่ว่าบอลมันไม่ตรงกรอบแล้ววันนี้
They're trying to force
เบรนท์ฟอร์ดครับไม่ใช่ไม่มีโอกาสครับได้ส่องแบบนี้หลายต่อหลายหนครับแต่บอลไม่ตรงกรอบเลยครับเสียดายเลยครับเจ้าตัวโรเบิร์ตซันเชสครับสวดยาวขึ้นหน้ามาแจ็คสันมงชงตรงนี้ไม่มีใครนอกาดฝากมาที่คาวาโยจะเล่นชิงวิซ่าเก็บบอลไม่ได้
Well, no doubt someone is being
บอลอยู่ที่จัวเฟลิกครับสัมผัสมาแล้วครับได้สัมผัสบอลแล้วจัวเฟลิกตรงนี้ <laughs> ไม่ผ่านเอโบโบ
But they have to
คาวาโยให้มาวิซ่าโดนลาเวียตัดโคพาเมอร์วนคืนกลับมาบาเดชิวลาเวียครับวนกลับไปตั้งกันใหม่เลยที่โรเบิร์ตซันเชสครับออกขวามาบาเดชิวบาเดชิวยกมาข้างหน้าเลยครับนิโคลัสแจ็กสันตรงนี้เก็บไม่ได้ครับปินนอกปินนอกให้มาดอกาดโอ้แล้วโดนบีบสูงก็ออกบอลไม่ได้เหมือนกันครับทางด้านเบรนท์ฟอร์ดต้องหวดยาวแบบนี้เลยครับ
Front.
หวดยาวมาก็ไม่แม่นมาเข้าทางบาเดชิวโรเบิร์ตซันเชส
Keeper sends it forward.
สาดออกไปจากหนีหน้าปากประตูก่อนครับแจ็คสันดึงแล้วไหลออกขวามาสวยมาดูเกยกให้จูเอาเฟลิกตรงนี้ไม่ถึงยังเคลียร์ได้ทันเลยครับบอลลึกมาถึงแดมกาดตรงนี้บอลหลุดออกหลังไปเลยครับผู้ตัดสินให้เป็นลูกเตะมุมของเชลซี
So now we're going to get those changes we have been expecting. Yeah, he's run himself into the ground, hasn't he?
เอนโซครับ
It's good to see that the crowd
อยู่ที่ลูกตั้งเตะตรงนี้แล้วยกเข้าในมายังเคลียร์ได้เอาแล้วหวดไปตรงนี้ยังไม่ไปไหนเวียก้าฝากมาโคพาเมอร์ซัดไกลตรงนี้ก็ไม่ผ่านบล็อกแล้วจะได้สวนกับวิซ่าขวามีเติมแล้วดึงช้าแล้วไหลมาตรงนี้ได้อยู่ให้มาเอบูโบข้างหน้าไม่เติมอีกครับเอบูโบแล้วเรียบร้อยครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับเจ้าบ้านทำได้ครับเชลซีเปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปสามประตูต่อศูนย์ครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
And goal scorers, but there's an art to good defence too, and their organisation and discipline has helped earn this win. So thank you very much, Jim, for joining me. That brings us to the end of our coverage. So from